สุขกายสบายดีครับพี่น้อง หลังจากออกจากมาเลเราก็ไปลาวนะครับ ยังไม่ได้หยุดได้หย่อนครับ ตอนนี้เดินทางถึงลาวแล้วก็เอางานจากลาวออกมาต่อนะครับพี่น้อง สายบันเทิงไม่ได้หยุดได้เศร้าครับ สามวันสามพันกว่ากิโลครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว นี่ก็จะได้เวลานอนแล้ว เดี๋ยว วันนี้จะให้ เรียน มือสองช่วยขับนะครับทีนี้ ทีนี้ก็จะไปมาเลต่อ ชีวิตอยู่แต่บนทึ่งรถนะพี่น้องครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บายพาส หัวหิน กมที่ยี่สิบ หลังจากกินข้าวกินปลาเสร็จแล้วก็จะได้ เปลี่ยน คู่กะ ครับ อีกคนนึงก็จะได้นอนต่อครับพี่น้อง ไปถึงมาเลก็เมื่ออื่นเช้าไปเลย ประมาณ ตี ตีสามตีสี่ จากสวรรณเขต ถึง ชายแดน มาเลเซียครับด่านจังโหลนไอ้ด่านสะเดานะครับ พันเจ็ดร้อยกว่ากิโลครับระยะทางต่อหนึ่งขา ที่รับที่นอน กินข้าวแล้วก็กินนอนแล้วทีนี้
กล้าถ่ายเขา
ไอ้ได้ยายอ้วนกินข้าวอยู่แล้ว
กินไม่อิ่ม
โอ้โห
นี่นี่
ดูครับนี่เสบียงนี่ ทั้งนั้นครับคนเดียวครับนี่ ทั้งนั้นเลยครับ ขับไปกินไป กินกินตัวแตกอะพี่น้องดูนะ
โยกโชว์หมดเลย
กินตัวแตก
ถ่ายบรรยากาศรอบรถไปข้างนอก
ตอนนี้ก็อากาศดีครับไม่มีแดดช่วงนี้ อยู่ลาวหนาวครับแต่ลงใต้ฝน ก็จะมีฝน เป็นระยะระยะนะครับเดี๋ยว ถึงเลยประจวบไปเข้าเขตชุมพรก็ ตอนขามาก็ฝนตกตลอดทาง แต่ ออกมาจากสะเดา อากาศ บรรยากาศ อยู่บนรถนะครับ เส้นทางสายใต้ มันก็จะไม่ไม่ค่อยจอแจเท่าไหร่เขาไม่เหมือนสายอีสาน สายอีสานรถเยอะ
ไม่น่าขับ
ไม่น่าขับแยกก็เยอะ ไฟแดงก็เยอะ ยากอะไรเป็นอะไร แต่ลงใต้ก็จะสบายสบายหน่อยชิวๆบรรยากาศดี ป้ายครับ เข้าเขต ยินดีต้อนรับสู่ เขตประจวบจังหวัดคีรีขันธ์เลยนะครับ
เขตจังหวัดประจวบอะไร พูดก็ไม่ถูก
เขตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ อันนี้ผู้ช่วยครับ ขับได้ประมาณสาม สามถึงสี่ชั่วโมง มันก็จะเริ่มหา ไอ้ ที่จอดแล้วครับ หาที่จอด มันก็มันก็จะทำท่าลงลงไปเดินแล้วครับ
มันเมื่อยอะเนาะ
แล้วมันก็จะขึ้นมาทางเบาะซ้ายแล้วครับแล้วก็ทำทำเฉยแล้วครับ เราก็ไปต่อ นี่ครับ ให้ดูครับ ผู้ช่วยคนขับ ขับรถบรรทุกครับ ขึ้นเหนือลงใต้ สารใต้ออกตก อยู่กันอย่างนี้แหละครับ
เราจะใช้ความเร็วแค่นี้นะ
ความเร็วเราใช้อยู่ที่ประมาณ
สิบ
ไม่เกินแปดสิบชั่วโมงไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ หกสิบห้า เจ็ดสิบอยู่แค่นั้นแหละครับพี่น้อง วันนี้ได้งานมา จากคันวะ ได้งานสายยาวมา
สามสี่
ห้าสี่ห้าหก เจ็ดคัน ที่รถตกค้างอยู่ที่มาเลอีก ไม่รู้จะได้นอนกี่วัน ประมาณวันสองวัน ออกเดินทาง ยังไม่รู้ว่าจะได้งานไปไหนต่อ
เป็นเสาร์อาทิตย์
ติดเสาร์อาทิตย์อีก ขับนิ่มๆหน่อย
ทุเรียนอะไรนะ
อะไร
ทุเรียนน่ะ
ทุเรียนอะไร
ทุเรียนป่าละอูอ่ะ
ทุเรียนปลาละโอ กิโลละหกร้อยจะไปกินไง
กิน
กินไม่กินหรอกกินก็ซื้อเอา ไม่กินหรอก กินทุเรียนหลังสวนดีกว่า โลละร้อยหกสิบ ถูกกว่าอีก เนื้อมันก็ไม่ต่างกันเลยวันนั้นไปซื้อไอ้ทุเรียน
พันสี่เนาะ
ทุเรียนศรีสะเกษ กิโลละ เท่าไหร่วะ
สองร้อย
สองร้อยแปดสิบ ป๊าดผ่าออกมา ลูกละ เท่าไหร่วะ สี่กิโล ได้เนื้อมาเท่ากับขี้แมวนะ มีแต่เปลือก หาแดกดากตัวขายกู
ก็ถ้าบ้านไหนมีรายได้วันละห้าร้อย ก็คือบ้านนั้นไม่ได้กินทุเรียนนะ
โอ้ กินไม่คุ้มเอาเงินไปทิ้งเฉยๆไม่ได้กินหาเลย
เออ
มันเขียนหลอกไว้ว่ากิโลละร้อย พอลงไปซื้อจริงๆมันบอกว่าไอ้ร้อยอยู่นู่นไอ้กองนู้นพี่โลละร้อย ทุเรียนเน่ากองอยู่นั่นโลละร้อยอันนี้ร้อยหกสิบอันนี้สองร้อย สรุปแล้ว มันจะเขียนไว้ทำเพื่อโลละร้อย
แต่โมย่าเที่ยวนี้ทำไมหนักเนี่ย
เก้าตันอ่ะ เฉพาะงานอ่ะ
หนักเลยเนี่ยวิ่งเดียว
รวมรถก็สามสิบ ทั้งรถทั้งหัวทั้งหาง ก็สิบเก้าแล้วสิบเก้าตัน น้ำหนักงานอีกเก้าตัน เก้าตันฝ่า สามสิบตันนิดๆชิวๆ ไปไม่ทันจานเรียมจานเรียม
ยังไม่มาเลย
มาแล้ว
อยู่ข้างหลังนู่น
เอาเหรอ
เออ มันจะจอดทำอะไร
เอาอีก อีกคันหนึ่งเข้าปั๊มนอน
จอดเข้าปั๊ม
เอ้ย อาบน้ำ เราก็ดองของเราไปเรื่อยแหละเดี๋ยวไปจอด อาบน้ำอยู่แถว ชุมพรน่ะ
ถ้าหนาวก็ไม่อาบแล้ว
ฮะ
หนาวก็ไม่อาบ
กี่วันแล้ว
คืนเดียว
โอ้ ดูครับพี่น้องฟังเอา ถ้าอากาศหนาวไม่อาบน้ำครับ
ไปอาบทีเดียวสะเดาเลยมึง
ไปนอนอยู่ตู้คอนเทนเนอร์ข้างหลังนู่นเด้อใครไม่อาบน้ำเนี่ย
<laughs>
ไม่นอนด้วยหรอก
อาบอะไรนักหนา ตำรวจตั้งด่าน
ปล่อยแม่งเถอะ อยากตั้งก็แม่งตั้งครับ
เดี๋ยวไปเจอพอดี
เกี่ยว อยู่กับเราหรอก เปิดเพลงฟังเลย
ไม่มีเพลง ก็ไปไลฟ์ YouTube ไปถ่าย YouTube อะไรถ่าย จะไม่ให้เปิดเพลงอะไร
นี่นะครับ ชีวิต สายบันเทิงนะครับแต่ไม่บันเทิงเลยครับ นอนกินอยู่กับบนรถนะครับ นอนมากินไปนอนไปกินมา อยู่กันอย่างนี้แหละพี่น้อง หาเงินไปเรื่อยๆวันๆ ดูบรรยากาศถนน มีฝนไม่ตก วิ่งสบายหน่อย
แต่บอกคุณพรฝนตกนะ
มันยังไม่ถึงชุมพรไง นี่มันอยู่แค่ประจวบ ยังไม่ถึงประจวบนะ ให้มันตกเถอะวิ่งยาก ไหล
ลื่น
รถปลามั่งรถน้ำยางมั่ง
นี่รีโมทเรา
ถ่ายให้ดูบรรยากาศครับบนถนน วันๆไม่ไม่มีอะไรแล้วครับ ไม่อยู่บนรถก็ รถจอดก็ได้ ทำมาหากิน อาชีพรถบรรทุกนะครับ ไม่มีอะไร มีแต่ถนนกับถนน อาชีพหลังพวงมาลัยครับ ทุกวินาที มีความหมาย
รถคันนี้ก็วิ่งไปจอดไปแต่เมื่อคืน เต็นท์
หิวก็กิน ง่วงก็หลับ มีอะไรมาก มือสอง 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 ครับ มือสอง มือหนึ่ง เดี๋ยวมือหนึ่งเนี่ยจะนอนแล้ว
มองก็เทเลย
อ้าว มือหนึ่งจะนอนแล้ว เตรียมที่นอนเลยนะ ที่หลับที่นอนแล้ว อ่า คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้องตอนนี้มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมา จาก สามคนตอนนี้ขึ้นมาอยู่ สิบคนแล้ว <laughs> โอ้ เราไม่ได้ทำ เพื่ออะไรนะครับเราเล่นเอาสนุกสนานเอา เพลินเพลินบันเทิงใจไปวันๆนะครับ
แบ่งปันความรู้
มันมีอะไรให้แบ่งปันไม่มีความรู้ครับไม่มีสาระครับ เอาแค่สนุกสนานนะครับพี่น้อง อย่ามา คิดเป็นทางอื่นเด้อ ถ้าวันไหนที่ มีอะไรที่ เฮฮาปาร์ตี้เดี๋ยวก็ จะลงให้ดูใหม่เอาคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ